สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีหัวใจรักและหลงใหลในบอนสีเหมือนๆกันนะครับ วันนี้ครับสวนบอนสีคุณธรรมขอนำเสนอบอนสีใบยาวนะครับ ที่มีชื่อว่าไอ้แมงมุมครับเพื่อนๆครับ บอนสีไอ้แมงมุมนะครับ เป็นบอนสีที่ จะว่าแปลกก็ไม่แปลกนะครับ แต่มีความโดดเด่นที่ชัดเจนนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ เป็นบอนใบยาวที่มีทรงใบเนี่ย คล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ดูไกลๆนี่แบบ เหมือนใยแมลงมุมเห็นไหมเห็นพื้นใบไหมครับ ตรงเส้นกระดูกนะครับ เส้นใบเส้นวิ่งผ้าอะไรเป็นสีดำเข้มนะครับ ตัดกับสีแดงที่เป็นสีแดงเข้มมากๆนะครับ เพื่อนๆครับ เลยทำให้มันมีความโดดเด่นมากนะฮะ ถ้ามองไปสมัยก่อนก็จะมีพวกวังทองเนาะคล้ายๆแบบนี้แต่ความเข้มของใบนี่ไอตัวนี้เข้มจริงๆครับเพื่อนครับ นี่ดูชัดเจนแล้วมันสวยครับมันมันทำให้เด่นนะครับ เพราะว่าพื้นใบเป็นสีแดงเข้มนะดูก้านใบนี่เป็นสีดำดำสนิทเลยนะครับ นี่ครับใครที่ยังไม่มี หาสะสมไว้สักหนึ่งต้นนะครับ ก็น่าจะดี ไอ้แมงมุมต้นนี้นะครับบอนกัสสีที่ ผมคิดว่าในความคิดผมนะมัน มันชัดเจนดี ถ้าจะแผงเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นเรื่องสีมากกว่านะครับ อาจจะแผงเป็นสีเขียวออกเป็นเขียวออกเป็นชมพูอะไรไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมันไม่ใช่บอนป้ายนะครับนี่ครับดู รอยฉีกของหูนี่ถึงสะดือเลยครับ แล้วมีสะดือก็เป็นสีดำ ซึ่งมันเด่นนะครับ มันเด่นตรงนี้นี่แหละครับ นี่มองไกลๆนี่ นี่ไม่รู้ว่า <laughs> คนตั้งชื่อน่าจะตั้งชื่อจากความคล้ายใยแมงมุมนะครับ หรือว่าเหมือนตัวแมลงมุมไม่ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้แต่เอามาให้ดูความงามนะครับ ดูกันแบบ ให้มีความสุขเนาะเพื่อนครับ ผมก็กลับมาอีกครั้งนึงครับ เพราะว่าก็พักไปนานเลยเพราะว่าติดงานนะครับ ตอนนี้ก็พอเริ่มว่างแล้วก็เริ่มค่อยๆทยอยลงละ มาชมความงามของบอนสีเหมือนเดิมที่เราเคยชมด้วยกันนะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรมนะครับ แล้วมาดูกันซิว่าคลิปหน้าผมจะนำบอนอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ เป็นบอนเพศไหนสวยงามขนาดไหนเก๋าไหมไม่ว่ากันนะครับ แต่มาดูกันนะครับ วันนี้คงต้องลาไปกับความงามของบอนสีไอ้แมงมุม และกล่าวคำว่าสวัสดีครับ